องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุท
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิธานิ สันนิปติตายะ ปริสายะ ธัมมคุณกถัง ภาสิสามิตัง
เป็นที่อาศัยอิงอาศัย
สุนันตะสมาคตา
อาศัยชำระกิเลสโสโครกเศร้าหมอง
ส
แต่น้ำธรรมดานั้น
ณบัดนี้
เป็นเพียง
อาตมาภาพ
เพื่อแก้กระหาย
จะได้แสดงพระธรรมเทศนา
แก้ร้อนชำระมลทินร่าง
ในธรรมคุณกถา พรรณนา พระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการอบรมบ่มนิสัยแห่งพุทธบริษัททั้งหลาย ให้มีความเคารพยิ่งในพระพุทธศาสนา อันบรรพบุรุษของเรา พากันยอมรับนับถือสืบต่อกันมา คือฝ่ายชาวบ้านก็ยอมแสดงตน เป็นอุบาสกอุบาสิกา เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์พระรัตนะอันประเสริฐ พากันมาทำบุญให้ทานรักษาศีล และเกื้อกูลปัจจัยทั้งสี่คือจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และ คิลานะเภสัชทั้งหลาย ให้ภิกษุสามเณรได้รับการศึกษาเล่าเรียน และบำเพ็ญสมณกิจโดยสะดวก พระภิกษุสามเณรก็เป็นผู้รับมรดกในการศึกษากิจวัตรและศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยให้เป็นผู้มีความรู้ความฉลาดในพระบรมพุทโธวาท แตกฉานในพระธรรมวินัยสามารถอาจหาญในการแสดงธรรมแก่คิหิบริษัทผู้ครองบ้านเรือนได้ ให้เกิดความเข้าใจ ในบุญและบาป รู้จักข้อปฏิบัติให้ได้มีความสุขในชาตินี้และชาติหน้าตลอดจนถึงมรรคผลนิพพาน เป็นการตอบแทนคุณอุบาสกอุบาสิกา ที่ได้เกื้อกูลแก่พระสงฆ์องค์สามเณรด้วยปัจจัยสี่ ฝ่ายพระสงฆ์องค์สามเณรก็ต้องเกื้อกูลอุบาสกอุบาสิกาด้วยธรรมิกถา คือช่วยแนะนำสั่งสอน ให้ได้เป็นที่พึ่งสำหรับตนทั้งในชาตินี้และชาติหน้าช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนี้แล พระพุทธศาสนาจึงจะยืนยงมั่นคงมาถึงพวกเราในทุกวันนี้ การสร้างวัดไว้ สำหรับบ้านเมือง ให้ภิกษุสามเณรอยู่รักษาวัดและชาวบ้านก็พากันเกื้อกูล
ยภาพนั้น นิรันดร